ข้อสอบจริงเขต 청주นะคะหมิวหามาได้วันล่าสุดก็คือเดือน 9 นะคะ ก็คือเขตนี้มีคนสอบน้อยมากๆเลยค่ะหมิวหามาได้ล่าสุดก็คือวันที่ 18 เดือน 9 24 เดือน 9 นะคะ แล้วก็แปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเดือน 8 นะคะ เดือน 8 ค่ะ มีตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 8 12 เดือน 8 วันที่ 6 เดือน 8 แล้วก็วันที่ 4 เดือน 8 ค่ะทำสถิติให้ด้วยนะคะ ข้อสอบที่ออกบ่อย 10 ข้อนะคะ แล้วก็มีเดือน 7 นะคะ เดือน 7 เดือน 5 นะคะ ข้อสอบจริงเขตนั้นๆนะคะ มีขายนะคะ 15,000 วอนจัดส่งให้ฟรีนะคะหมิวก็ทำเสียง AI ลงช่องแดงให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหมิวฝากช่องแดงด้วยนะคะ นี่นะคะหมิวทำเสียง AI ให้ด้วยนะคะหมิวก็เอาข้อมูลเนี่ยแหละค่ะมาทำให้ ก็คือไปที่ช่องแดงนะคะ แนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะ แล้วเข้าไปที่ playlist ค่ะ แล้วก็เลือกเขตตัวเองเลยค่ะ 청주 นี่ค่ะ 청주หมิวทำเสียง AI ให้แล้วนะคะหมิวก็ทำวันที่ 18 เดือน 9หมิวทำไว้ให้แล้วนะคะ ลองเข้าไปฟังดูนะคะ
청주 1 2025년 8월 9 정의로운 법 정의의 여신상은 두 눈을 뜨고 있는 이유는 무엇입니까?
เนี่ย
답. 모든 사람을 차별 없이 공평하게 보기 위해서입니다. 법을 지켜야 하는 이유는 무엇입니까?
แล้วก็เดือน 8 เนาะ
답.
เดือน 8มิว
청주 2025년 6월 8 일 우리나라에서 온 가족이 고향에 모여 성묘를 하고 함께 보내는 8월 15일의 명절은 무엇입니까? 추석.
ฟังเยอะๆนะคะ ฟังเยอะๆค่ะ เพราะว่าการสอบตรงเนาะ เราต้องฟังเสียงกรรมการนะคะว่าเขาถามอะไรเรานะคะ ตอนนี้เนาะ เหมือนเขาจะมีกรรมการ 3 คนนะคะ แล้วก็ถามคำถามคนละ 5 คำถามเนาะ มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาก็จะถามเกี่ยวกับเนื้อหาเกาหลีทั้งหมดละค่ะ ท้ายที่สุดมันอยู่ที่ตัวเรา 100% นะคะว่าเราจะจำได้หรือเปล่าเนี่ยไปฝึกฟังนะคะ ลองฝึกฟังแล้วก็ลองตอบดูค่ะ ถ้าเราอ่านหนังสือมันอยู่ในหนังสือหมดเลย อยากจะบอกว่า ถ้าเราอ่านหนังสือจำข้อสอบได้เราก็จะตอบได้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่อ่านหนังสือมันก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขาก็ถามคำถามเกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดเลย เราจะเป็นคนเกาหลีเราต้องรู้กฎหมาย รู้วัฒนธรรม รู้ประวัติศาสตร์เกาหลีความเป็นมานะคะ ฝึกฟังเยอะๆนะคะ ฝากช่องแดงหมิวด้วยนะคะ แนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะ มีทุกเขตเลยนะคะ หมิวก็จะอธิบายด้วยเนาะ อธิบายแบบว่าเนื้อหาในเล่มสีน้ำเงินนะคะ อธิบายความเป็นมาว่าข้อนี้เนาะมันอย่างไรนะคะ นี่มิวก็จะอธิบายประมาณนี้เนาะ
ยินดีต้อนรับสู่เนื้อหาแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ
นี่นะคะ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนื้อหาข้อที่ 263 263 화재 현장에 출동하여 화재를 진압하고 화재, 재해 등이 다시 발생하지 않도록 방지하는 일을 하는 사람을 무엇이라고 합니까? 정답은 소방관입니다. 263 คุณเรียกบุคคลช่วยตอบสนองต่อเหตุเพลิงไหม้ ดับไฟและป้องกันการเกิดเพลิงไหม้ และภัยพิบัติในอนาคตว่าอย่างไร คำตอบคือ นักดับเพลิง คุณ
เนี่ยค่ะมิวก็จะแบบว่าในหนังสือเนาะในหนังสือแนวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีมันเป็นข้อสอบเน้นๆที่เขาคัดมาแล้ว300ข้อมิวก็จะอธิบายไปทีละข้อค่ะให้เราเข้าใจง่ายๆนะว่าเนื้อหานี้นะเนื้อหาเกี่ยวกับเกาหลีค่ะเราอ่านหนังสือมันก็จะได้ความรู้เนาะได้ความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับเกาหลีเลยค่ะ ยากที่สุดคือกฎหมายกฎหมายมันจะแบบว่ามันอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ กฎหมายอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวแล้วก็มีหน่วยงานเยอะมันเลยซับซ้อนเนาะ มิวก็แนะนำนะคะหนังสือนะคะอธิบายภาษาไทยนะคะแล้วก็หนังสือแนวข้อสอบ300ข้อที่ออกบ่อยนะคะมิวแนะนำ2เล่มนี้นะคะ ใครที่แบบว่าถือ F6 พำนับอยู่ที่เกาหลี2ปีขึ้นไปสามารถยื่นขอสอบได้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะใครอยากได้ข้อสอบจริงเขตนั้นๆทักมาสอบถามมิวได้นะคะมิวก็จะทำเสียง AI ให้ด้วยนะคะแล้วก็ปริ้นให้ด้วยการที่เราเห็นตัวหนังสือมันก็ดีกว่านะคะ เหมือนการที่เราฟังแล้วเราไม่เห็นตัวหนังสือมันอาจจะไม่ชัดเจนสำหรับตัวมิวนะสำหรับตัวมิวการที่มิวเห็นตัวหนังสือมันอาจจะแบบว่าละเอียดมากกว่า ฟังนะคะฟังแล้วมันไม่เห็นตัวหนังสือไม่ได้จับกระดาษมันก็รู้สึกแบบ สำหรับตัวมิวมิวรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเห็นตัวหนังสือได้ ขีดได้เขียนแล้วก็ฟังไปด้วยมันจะเข้าใจมากขึ้นนะคะฝากด้วยนะคะข้อสอบจริงเขตนั้นๆ 15,000 วอนจัดส่งให้ฟรีค่ะมีทุกเขตนะคะ